เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทั ทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นว่ารัก สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันต รงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไปที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ ที่ทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แต่รักต้องจำทน เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน ที่อดทน เพราะรักตัวเธอนั้นมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง
เหมือนเลยว่ะ
ไหน
เจ้าว่าเออ
ทำไมของเรามันเท่จังวะ
เอออย่าหยิบเอออย่าจับผิดนะ นึกว่าฝาแฝด
เหมือนกันเนี่ยก็แกะ ยางโล้นแล้วน่ะ
ยางหมดแล้ว
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ
แล้ว
เราจะรักษายาวๆยังไง
มันก็ต้องหอมมันก็ต้องพ่นยาตลอด
ไอ้นี่ใหญ่สุดไหมเนี่ย
ไม่ถึงไม่ได้716ไม่มี761เฮ้ยนี่761พี่ถึงต้องเป๊ะเลยอ่ะ
เป็นยายาที่เขาจะทุ่ทองอ่ะ ชวนปีเก่าปี
เดี๋ยว
ชวนป่วย
เอาไม้คนละไป
เอาดิ
แล้วพี่จะเอา
เอเอาไป
ไม่ได้
เออ
ไม่ตั้งแต่
ไม่
ที่มันคุณมาชื่อนี้ไม่ทำ
นี่เหลืออยู่100
ตอนนี้ดีไหมตัวเก่าปี
ตรงนี้รวย ไอ้ตะกี้เราซื้อ
100
ไปไหนครับไปพอแล้ว
วันนั้นเรือยาง200
ไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา ถ้ารักจะไม่มา จะไม่โทษ ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา ถ้ารักจะไม่มา จะไม่โทษ สุดท้ายในหัวใจ ละ เธอไป คนที่ทำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชาย ขอบคุณครับ
หยุดเกี่ยวกับเรียนลี
เมื่อฝนโปรยจากฟ้า ที่ฉันมาเมืองหลวง โดนคนรักโดนคนรักหลอกลวง ต้องช้ำสวง
มีคนกล่อมไม่นอนด้วยอ่ะ
เออเย็นดีว่ะดูเนี่ย
ใช่
เอาเบียร์สักขวดไหม เอาเบียร์ป่ะ
ไปข้างนอกดีกว่าเฮ้ยมันมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่งวิวนั่งดีห้อยขาอะไรอ่ะ
เหรอ
ไปตรงนั้นวิวดีผมเคยไปนั่งอ่ะ
แล้วเวลาน้อย นั่นแหละคือ
ประมาณนี้โอเค
นั่นแหละเห็นรถ
เธอเป็นใครถูกใจนักหนา เป็น บุญตาได้มาพบเธอ เจอที่ไรกลับไปนอนเพ้อตื่นมายังเพ้อจิตใจไว้วัน นึกไม่ถึงประเทืองเพื่อนฉัน เรียนกันมาไม่มี
ไปไหนดำ ดำ ลูกพี่
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ
อืม ใช่ หนึ่งสองสาม ครับ หนึ่งสองสาม
หัวใจสลาย เมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมา ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่างห่วงใยและเวทนาเหมือนกลัวว่าฉันจะตาย ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปเสียดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสารไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายก็อยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกันถ้ารู้ว่าเธอปันใจ
เออ
มันจะเป็นที่ถ่าย
ต้องดู ก้มหน่อยให้กล้องมันเห็นหน่อย นี่เรียบร้อย
ลองเห็นป่ะ ใครเห็นวัดบางกระสอบเนี่ย
หนึ่งสองสาม เอาอีกท่าหนึ่งเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามถ่ายด้วยถ่ายด้วย ต่ำมาดีป่ะเอ๊ะ ต่ำมาดีป่ะ
เฮ้ยพี่อยู่ข้างหน้าผมเลย อยู่ข้างหน้าผม
เดี๋ยว
ไปยืน
คนบ้าบินไงต้องกินขนมบ้าบอเฮ้ยคนบ้าบอกินขนมบ้าบิน
แต่พี่ตึงยืนแล้ว มองสายตาปกติ
เห็นป่ะ ให้พี่เอดูดิ
เงยขึ้นหน่อยนะผมว่าน่าจะเงยขึ้นหน่อย
แต่เวลาขี่เราก้มนะเราต้อง
ตั้งไม้ตั้งไม้ใช่ เอ๊ะตั้งเลย ตั้งให้เลยตั้ง
ให้พี่เอกดให้เลยดีกว่า
เออกดให้เลยเพราะ
ไม่พี่ตึงทำหน้าปกติ
ทำหน้ามอง
ให้พี่เอกดให้
แต่ถ้าพี่ตึงมองถนนปกติมันก็เห็นทั่วเลยนะ ได้อยู่นะถ้ามองปกติ
เออนี่เราปกติแต่ถ้าปั่นจักรยานต้อง
ใช่ต้องปั่นไปนี่มันนี่เราต้องจูงไกล
ได้
เอาได้ยังคนบ้าบอขนมบ้าบินมา
ลูกค้าเขาหน่อย เฮ้ยให้เขาชิมผลไม้ป่าเลย
เขาไม่กล้าชิมเท่าไหร่หรอก เขาไม่ค่อยกล้าหรอกเขากลัว โอ้โหตลาดคนเยอะกันเนาะ ตลาดเยอะใหญ่ด้วย
ไอ้ของผมอะเขาบอกเหลือพี่อันนึงเปิดมาให้
กาแฟกาแฟ กาแฟกาแฟกาแฟ ในร้านกาแฟอ่ะ
เดินมาก็มี
ไปร้านกาแฟร้านกาแฟ
ไม่ร้านกาแฟหิวกาแฟแล้วไอ้ที่ลีลาที่ไหน
นี่อย่างที่อ่ะ เรือ
พรุ่งนี้รวย
ไหนพวกนึง
761 161คนละใบกับผมก็ได้นะ
เอา761
มันไม่มีอ่ะ เอาได้ซื้อเล่นๆนะ คนละใบกับผม เท่าไหร่ใบละ100อ่ะ เอาแบ่งมาคนละใบ
ฝากไว้ก่อน
เฮ้ยแบ่งไปเลยเดี๋ยวผมหนีนะ รางวัลที่หนึ่งไม่ได้ผมหนีเลย
วันนี้จ้างคุณตามล่าเนี่ย
แบ่งไปเลยคนละใบ ใบละ100นะ สแกนนะ
ห้ามระวังเตาอยู่ ข้างเตาดู
สนใจ มารู้รักเกือบตาย หมดปัญญา เพราะรอรี โง่เพียงนี้แสนจะอายงี่เง่าเหลือจะเอ่ยซะมากมาย จนเธอชินชาจากฉัน โอปะปะโอมามาช่วยบอกทางฉันที มีทางไหนให้เรา กกัน ฉันจะรักเช่นป้าป้ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป
สุดครับ
รักเพราะไม่รักเลยก็ทำเฉยเมย
เนี่ย ได้กินกาแฟแต่เช้าเลย
พอทำ
รถจอดจักรยานอยู่ตรงนี้จอดจักรยานอยู่นี่
เฮ้ย
ตรงหน้าร้านเขา
ไม่ใช่นี่หว่า
โอ้ย
นี่ร้านตัดผม วันนั้นผมจอดเอ๊ะว่าทำไมมันแปลกๆว่าร้านตัดผม
เจ้าไหน
นี่ทางนี้ทางนี้ ไปตัวนี้ ที่จอดเครื่องบิน
เข้าหน้าพอดี
โอ้ตลาดเขาหน้า
เราออกมากัน
โอ้ตลาดเขาหน้าน่าเดินเนาะ
ใช่
สุดเลยอ่ะ
มันต้อง
โอ้เยอะนี่เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จพาเลาะถ่ายจะได้ถ่ายรูปลง
ไป เออ
YouTube ได้
ต้องพาสาวๆ นี่เขาต้องดูเมนูก่อน
ไปเราเข้าไปก่อนดูข้างในเขามีอ่ะมีเมนูให้อยู่
ไม่ผม กินอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่กาแฟ คาปูชิโน่